สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำหมี่กรอบ ส่วนผสมก็มีน้ำตาลมะพร้าว ธัญพืชผลไม้อบแห้ง น้ำตาลทราย หอมซอย น้ำกระเทียมดอง น้ำมะขามเปียก ซอสพริก อันนี้ก็สีผสมอาหารเป็นสีส้มแดงค่ะ แล้วก็เกลือป่น วัตถุดิบหลักก็คือเส้นหมี่แห้ง ถุงนี้ซื้อมาน้ำหนัก 1 กิโลกรัม เราใช้ไม่หมดนะคะ เราจะใช้แค่ 2 แผ่น 2 แผ่นนี่น้ำหนักก็ประมาณ 200 กรัมค่ะ ก่อนทอดเราก็แยกให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน เพราะว่ากระทะใบเล็กค่ะ อันนี้ก็จะแยกตามขนาดของกระทะกับขนาดของน้ำมันที่เราใช้ทอด ถ้าน้ำมันมากกระทะใบใหญ่ก็ไม่ต้องแยกชิ้นเล็กขนาดนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะหักครึ่งอีกทีนะคะ เพราะว่าเวลาทอดแล้วก็จะฟูมาก เดี๋ยวจะสุกไม่ทั่วถึงค่ะ เวลาทอดเราก็จะตั้งน้ำมันให้ร้อนๆก่อน เราลองทดสอบดูได้ค่ะ เอาชิ้นเล็กๆที่ค่ะ ลองทดสอบดู น้ำมันร้อนก็เอาลงทอดเลยค่ะ เส้นหมี่ก็จะฟูขึ้นแบบนี้ ตักขึ้นแล้วก็สะบัดน้ำมันออก แล้วก็ใส่กระมังไว้ นี่ค่ะ 2 แผ่นได้เยอะขนาดนี้เลยค่ะ เราก็จะกดให้เขายุบๆลงหน่อยค่ะ เวลาที่เราไปคลุกกับน้ำซอสก็จะทำได้ง่ายๆ อันนี้ก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ถ้าเย็นแล้วเรายังไม่ได้ใช้ เราก็เก็บใส่ถุงไว้ค่ะ อันนี้ก็เพราะว่ากระทะของเราใบเล็กนะคะ เราก็จะแบ่งคลุกเป็น2ครั้ง แช่มะขามเปียกก่อนค่ะ เราจะใช้มะขามเปียกแบบไม่มีเมล็ด แล้วก็ใช้เนื้อมะขามเปียกด้วย ก็เลยต้องเลือกเอาเศษเปลือกกับเศษเส้นใยออกก่อน แยกให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เอามาแช่ค่ะ ใส่น้ำลงไป 200 ml แล้วก็แช่ทิ้งไว้เลย เตรียมผลไม้อบแห้งที่เราจะใส่ในหมี่กรอบค่ะ เราก็จะใส่กล้วยตากด้วยนะคะ เราชอบทานอะไรเราก็ใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็จะมีกล้วยตากค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋า อันนี้เราก็จะใส่ลูกเกดด้วย อันนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอด เมล็ดฟักทองอบกรอบ แล้วเราก็คลุกๆรวมกันค่ะ แบ่งเป็น3ส่วน เอาไว้ใส่ในหมี่กรอบแล้วก็โรยหน้าด้วย หอมที่จะใช้วันนี้เราก็จะใช้เป็นหอมแขกนะคะ เพราะว่ามีเนื้อเยอะดี เวลาเจียวแล้วก็จะได้เนื้อค่ะ เราใช้1หัวน้ำหนักก็150กรัม ใช้หมดนี่เลยค่ะ เอามาซอยให้เป็นลูกเต๋าไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเจียวค่ะ ใส่น้ำมันลงไปให้พอเจียวหอมได้นะคะ แล้วเราก็จะเจียวไปค่ะ ให้เหลืองประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้น้ำมันก็จะเยอะไปค่ะ เราก็จะตักออกบ้างก่อน ให้เหลือไว้นิดหน่อยก็พอ แล้วก็เอามะขามเปียกใส่ลงไปค่ะ มะขามเปียกนี่จะใช้ทั้งเนื้อด้วยนะคะ เวลาที่เคี้ยวโดนก็จะติดรสเปรี้ยวๆค่ะ ถ้าใครไม่ชอบคั้นเอาแต่น้ำใส่ได้เลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย จะขาวหรือแดงก็ได้นะคะ น้ำกระเทียมดอง แล้วก็ซอสพริกค่ะ เกลือป่นค่ะ สีผสมอาหารเป็นสีส้มแดงนะคะ อันนี้ก็จะใส่เศษ1/4ช้อนชา สีก็จะเข้มหน่อยค่ะ ถ้าไม่ชอบสีเข้มลดลงมา เป็นเศษ3/4ของช้อนขนาดเศษ1/4ช้อนชา ใส่ทีละนิดก่อนก็ได้ค่ะ จนได้สีที่เราต้องการ เราก็จะเคี่ยวไปค่ะ 30 นาที ตอนแรกก็ใช้ไฟแรงให้เดือดก่อน แล้วก็ลดลงมาเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน จนถึงอ่อนนะคะ คอยคนเป็นระยะระยะค่ะ สังเกตดูนะคะ ตอนแรกฟองที่เดือดเนี่ยจะเป็นฟองใหญ่ๆ ฟูๆค่ะ พอจะได้ที่แล้วฟองเขาก็จะละเอียดขึ้น อันนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ เราลองคนดูค่ะ ลากแล้วเราเห็นก้นกระทะก็เป็นอันใช้ได้ หรือเราจะลองเอามาหยดในน้ำเย็นก็ได้นะคะ หยดแล้วไม่ละลายจับตัวกันเป็นก้อนก็ใช้ได้ค่ะ น้ำซอสอันนี้เยอะไปนะคะ เราก็จะแบ่งคลุกเป็น2ครั้ง ตักออกก่อนค่ะ ตักครึ่งหนึ่ง กะให้เท่าๆกันค่ะ นี่ค่ะน้ำซอสที่ได้ที่แล้ว เวลาที่เราคนลากตะหลิว ก็จะเห็นก้นกระทะแบบนี้เลย แล้วทีนี้เราก็จะเอาเส้นหมี่ลงมาคลุกนะคะ ตอนที่เราจะคลุกเส้นหมี่เนี่ย ปิดแก๊สได้เลยค่ะ หรือว่าจะเปิดไฟอ่อนสุดไว้ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดค่ะ ถ้าเราคลุกได้เร็วเราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เวลาคลุกก็ใช้ตะหลิว2อันช่วยกันค่ะ คลุกให้ทั่วถึงเลยนะคะ คลุกจนน้ำซอสเคลือบเส้นหมดแล้ว เราก็เอาธัญพืชผลไม้อบแห้งนี่ค่ะ ใส่ลงไป1ส่วน แล้วก็คลุกอีกรอบนึงค่ะ คลุกเสร็จแล้วก็มาแผ่ให้คลายความร้อนก่อนค่ะ บนกระด้งหรือว่าบนถาดสแตนเลสก็ได้ ให้คลายความร้อนจนแค่อุ่นๆนะคะ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้จนเย็นสนิทเลย เขาก็จะแข็งตัวก็จะบรรจุยากอีกค่ะ อันนี้อุ่นแล้วนะคะ เราก็จะบรรจุใส่กล่องไว้ค่ะ สัดส่วนนี้ทำหมี่กรอบออกมาได้ 1 กิโลกรัมครึ่งค่ะ ถ้าหากว่าเราจะทำขายก็จะมีบางเจ้าที่ก็จะใส่กล่องวงกลม บางเจ้าก็จะใส่กล่องสี่เหลี่ยม เราก็ลองดูค่ะ คำนวณต้นทุนแล้วก็ราคาขายดูว่าจะใส่กล่องละเท่าไหร่กี่ขีดนะคะ ข้างบนเราก็โรยด้วยธัญพืชหรือผลไม้อบแห้งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมทานแล้วนะคะ หรือเราจะปั้นให้เป็นก้อนแบบนี้ก็สะดวกเวลาทานดีค่ะ จะทำไว้ทานหรือว่าจะทำไว้ขายก็ดีค่ะ อร่อยทานเพลินค่ะ มีรสหวานอมเปรี้ยว เวลาทานก็จะเจอส่วนของเนื้อมะขามติดอมเปรี้ยวด้วย กับความอร่อยกรุบกรับหนุบหนับจากเนื้อของธัญพืชกับผลไม้อบแห้ง ลองทำทานนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็คงต้องไปแล้ว ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ให้ แล้วก็พบกับคุณนายเข้าครัวในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ